สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 หน้าที่ชาวพุทธและมารยาทชาวพุทธค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมารยาทชาวพุทธกันค่ะเด็กๆ มารยาทชาวพุทธ คือ หลักปฏิบัติตนในการพูดหรือสนทนาของชาวพุทธที่สุภาพ เรียบร้อย และเหมาะสมกับสถานที่ค่ะ ซึ่งในวันนี้มารยาทชาวพุทธที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะได้เรียนรู้มีอยู่ 5 เรื่องด้วยกันนะคะ คือ 1. การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์ 2. การต้อนรับพระสงฆ์ 3. การรับและส่งสิ่งของแด่พระภิกษุ 4. การสนทนากับพระสงฆ์ และสุดท้าย 5. มารยาทในการแต่งกายค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของมารยาทชาวพุทธกันครับ มารยาทชาวพุทธเป็นสิ่งสำคัญที่พุทธศาสนิกชนที่ดีควรจะเรียนรู้และปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องพบกับพระสงฆ์ในสถานที่อื่นๆภายนอกวัด ซึ่งท่านอาจจะไปปฏิบัติศาสนกิจภายนอกตามที่พุทธศาสนิกชนได้นิมนต์ อย่างเช่น งานทำบุญวันเกิด งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือแม้แต่งานบวชของญาติพี่น้องของเรา ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านอาจจะนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านด้วย เพื่อทำบุญถวายภัตตาหาร ซึ่งจะมีมารยาทชาวพุทธที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อต้อนรับพระสงฆ์ให้เหมาะสม เริ่มกันที่การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ น้องๆครับ การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่ง เมื่อมีงานพิธีแล้วพระสงฆ์เดินผ่านหน้าเรา ให้เราลุกขึ้นยืนพร้อมกับประนมมือไหว้ด้วยความนอบน้อม เมื่อท่านเดินผ่านแล้วจึงค่อยนั่งลงครับ แต่ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่กับพื้น เราก็ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นยืนนะครับ ให้เรายกมือไหว้ เมื่อท่านเดินผ่านได้เลย หรือถ้าหากมีพื้นที่สะดวกก็ให้เราทำการกราบ โดยกราบอย่างนอบน้อม น้องๆอาจจะเลือกกราบหรือไหว้แล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่นั้นๆครับ ต่อมาเป็นมารยาทในการต้อนรับครับ การต้อนรับในทางพระพุทธศาสนานั้น เราจะเรียกว่าการปฏิสันถาร ซึ่งการต้อนรับจะมี2อย่างคือ 1. การต้อนรับด้วยสิ่งของ และข้อ 2 การต้อนรับด้วยการเอาใจใส่ครับ ซึ่งชาวพุทธที่ดีจะต้องต้อนรับท่านด้วยจิตใจที่ดีงาม และรู้จักเอาใจใส่เช่น การจัดให้ท่านนั่งในที่ที่เหมาะสม จัดน้ำ อาหาร ให้พร้อม น้องๆอาจจะไม่ได้มีหน้าที่เตรียมสิ่งของเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่น้องๆก็สามารถช่วยผู้ใหญ่ในการจัดเตรียมได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันกันนะครับ ที่บ้านของเต้ยมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ทั้งพลอย เพลิน พัด เบิ้ม และจิน ต่างก็มาร่วมงานนี้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง ทั้งหมดต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ อาหารและน้ำดื่มไว้ต้อนรับเตรียมถวายพระสงฆ์ที่นิมนต์มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง เมื่อพระสงฆ์เดินผ่านพ่อแม่และเต้ย ทั้งสามคนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ก็ลุกขึ้นแล้วยกมือไหว้ ส่วนคนอื่นๆที่นั่งอยู่ที่พื้นก็ก้มลงกราบพระอย่างสำรวม และด้วยความที่ทุกคนต่างช่วยงานกันอย่างเต็มที่ทำให้งานออกมาเรียบร้อย และทุกคนก็ต่างมีความสุขมากที่ได้ร่วมทำบุญร่วมกัน เป็นความสุขที่หาได้ง่ายๆ ภายในสังคมของตนเอง หากทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องเหมาะสมครับ มารยาทชาวพุทธในการรับและส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ ซึ่งเป็นมารยาทที่มีความสำคัญอย่างมาก เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในการรับส่งสิ่งของแก่พระภิกษุนั้น เราจะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยนะครับ เมื่อเราต้องรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ เราก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะพระสงฆ์ท่านอาจจะมอบสิ่งของให้เรา เมื่อเวลาเราจะรับสิ่งของ เราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง หรือเวลาที่เราจะให้สิ่งของแก่พระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สิ่งของที่เรานำไปทำบุญต่างๆ เราก็จะต้องส่งสิ่งของเหล่านี้แก่พระภิกษุให้ถูกต้องด้วย เริ่มที่การส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุกันก่อนครับ น้องๆครับ หลักในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมีหลักในการปฏิบัติที่แตกต่างกันอยู่ ซึ่งการส่งสิ่งของให้กับพระสงฆ์เราเรียกว่าถวายสิ่งของ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเคนครับ เวลาเราไปทำบุญที่วัดต้องมีการถวายอาหารหรือสิ่งของที่เรานำมาทำบุญ เราก็ต้องประเคนให้กับพระสงฆ์เอง ทีนี้เรามาดูวิธีการกันครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากวิธีปฏิบัติของผู้ชายกันก่อน เมื่อเวลาจะส่งของให้กับพระ จะต้องนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร ที่ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ แล้วจึงน้อมตัวลงเล็กน้อย ยกสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วส่งถวายให้ถึงมือท่าน จากนั้นก็ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย แล้วไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ ต่อมาหากเป็นผู้หญิงต้องส่งของให้แก่พระภิกษุ เริ่มจากการนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดา ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ จากนั้นจึงยกสิ่งของขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของเข้าไปใกล้พระ และวางสิ่งของบนผ้าที่พระสงฆ์ท่านจะทอดรับ เมื่อถวายสิ่งของเสร็จแล้ว ให้ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย จากนั้นไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ผู้ชายจะนั่งคุกเข่า และส่งสิ่งของถวายให้ถึงมือท่านครับ ส่วนผู้หญิงจะแตกต่างกันคือ จะนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่า จากนั่งส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์โดยวางสิ่งของไว้บนผ้าที่ท่านวางรองรับ ซึ่งจะต่างจากผู้ชายที่สามารถส่งถึงมือได้นะครับ เมื่อน้องๆเข้าใจสามารถปฏิบัติกันได้แล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์ครับ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์มีอยู่2แบบคือ 1. การรับสิ่งของในขณะที่เรานั่ง ก็จะคล้ายๆกับการส่งสิ่งของนะครับ เพียงแต่เราต้องยื่นมือเข้าไปรับสิ่งของแทน ผู้ชายให้นั่งด้วยท่าเทพบุตร กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง แล้วยื่นมือออกไปรับสิ่งของจากมือท่าน เมื่อรับสิ่งของแล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง แล้วจึงถอยหลังออกมาครับ ส่วนผู้หญิงก็จะนั่งท่าเทพธิดา กราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง จากนั้นยื่นมือออกไปรองรับสิ่งของ เมื่อพระสงฆ์ปล่อยสิ่งของลงบนมือ จึงรับและกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง จึงถอยหลังออกมาครับ ในขณะที่ทำน้องๆจะต้องอยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ข้อ 2 การรับสิ่งของในขณะที่ยืนก็จะคล้ายกับการนั่ง เพียงแต่จะแตกต่างกันตรงที่ผู้ชายให้ยืนตรงแล้วไหว้พระสงฆ์1ครั้ง จากนั้นต้องยื่นมือทั้งสองข้างออกไปรับของจากพระสงฆ์ ส่วนผู้หญิงทำการไหว้พระสงฆ์1ครั้ง จากนั้นย่อตัวลงเล็กน้อย จากนั้นแบมือทั้งสองข้างรอรับสิ่งของจากพระสงฆ์ เมื่อท่านวางของลงบนมือให้รับแล้วจึงหันหลังเดินกลับปกติครับ น้องๆครับ ในการรับสิ่งของหรือส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องนึกเสมอนะครับ ว่าจะรับของโดยตรงจากพระสงฆ์ไม่ได้ครับ ถ้าถวายสิ่งของจะต้องวางสิ่งของที่ผ้าที่ท่านวางทอดไว้ ส่วนถ้าเป็นการรับของจะใช้มือรองรับสิ่งของแล้วท่านจะวางของลงในมือครับ และสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องปฏิบัติอย่างนอบน้อมถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ ในการพูดคุยกับพระภิกษุนั้น เราก็จะต้องมีมารยาทและต้องให้ความเคารพต่อท่านอย่างสูง โดยใช้คำแทนชื่อตนเองเสมอ เช่นคำว่า ผม กระผม สำหรับผู้หญิงก็ใช้คำว่า ดิฉัน ต่อมาเวลาพูดกับพระภิกษุสงฆ์เราจะต้องใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ผู้สนทนากับพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าชายหรือหญิง ให้ใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ว่า พระคุณเจ้า พระคุณท่านหรือท่าน และในขณะที่พูดคุยเราก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ คือเราควรประนมมือพูดกับท่านนะครับ ไม่ควรที่จะพูดล้อเล่น หรือใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพครับ ถึงแม้เราจะเป็นญาติกับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น แต่ก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมในขณะที่พูดคุยกับพระภิกษุแล้ว เมื่อเวลาเราอยู่ในวัด เราก็จะต้องแต่งกายให้เหมาะสม แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด สุภาพเรียบร้อย ไม่ควรใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้น รู้จักสำรวมกิริยามารยาททางกายและวาจา ทั้งการเดิน นั่ง ต้องให้สุภาพเรียบร้อย ไม่พูดคุยหรือเล่นกันเสียงดัง ถือเป็นการให้ความเคารพสถานที่และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดครับ ทั้งมารยาทในการพูดกับพระภิกษุสงฆ์ การสำรวมกิริยามารยาทและการแต่งกายให้เหมาะสมเมื่ออยู่ในวัด เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ และถ้าน้องๆทำได้ถือว่าน้องๆเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา เป็นคนดีของสังคมทำให้สังคมสงบสุขด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ การบ้านคือใบงานวิชาสังคมศึกษาชุดที่ 1 ใบงานที่ 8 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ วันนี้ชั่วโมงสังคมศึกษาของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ